ทุกคนครับชื่อมีความสำคัญจริงๆนะครับหลายคนก็ไปใช้ชื่อที่ยาวเกินไปวันนี้ผมจะพูดเรื่องของความความหมายของชื่อชื่อที่ยาวเกินไปเช่นเราจะตั้งชื่อทีนึงบางทีชื่อบริษัทนะฮะเป็นภาษาอังกฤษยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับรถจอดติดไฟแดงอ่านยังไม่รู้เลยว่าชื่อบริษัทอะไร ฉะนั้นอันนี้ไม่แปลกนะฮะอยากจะชื่อให้เท่ก็ช่างแต่ควรมีชื่อภาษาไทยกำกับและติดด้วย ชื่อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับบางคนต้องชื่อ ต้องมีความอธิบายจนหมดเนื้อหาสาระในนั้นบางทียาวมากจริงนะครับชื่อบริษัทเนี่ยลูกค้าบางทีจำไม่ได้สำคัญสุดนะครับชื่ออย่างเช่นแบรนด์ที่เขาสร้างเห็นไหมสร้างที่เราซื้อกันมาม่ายำยำไวไวบิ๊กซีเซ็นทรัลเห็นชื่อจำง่ายๆจริงไหมล่ะครับอันนี้ดีและที่สำคัญที่สุดเนี่ยควรจะมีชื่อภาษาไทยกำกับอยู่ในนั้นเสมอถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือชาวต่างชาติเนี่ยนะครับทุกคนครับและชื่อคนก็เหมือนกันชื่อคนมีความสำคัญนะครับมากทีเดียวชื่อคนเนี่ยชื่อง่ายๆจำสั้นๆถือว่าดีที่สุดนะครับและชื่อนี่นะฮะถ้าของไทยนะครับของไทยแล้วนะฮะเราจะมีความเชื่อว่าถ้าเราบวกตัวอักษรไล่ได้เลขดีๆเป็นมงคลด้วยเหมือนเหมือนกับมีผลรวมด้วยนะฮะเช่นบวกแล้วให้เหลือเลขตัวเดียวได้ห้าหรือหกดีสุดบวกได้ห้าหรือหกดีสุดนะครับชื่อนะฮะถือว่าใครได้ตั้งชื่อนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบริษัทก็ดีชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะชื่อแบรนด์สินค้าด้วยอะไรด้วยถ้าบวกให้เหลือเลขตัวเดียวได้ห้าอะไรหกดีที่สุดเขาเรียกว่าบวกจากตัวอักษรทุกคนครับนี่ผมมาเฉลยนะครับว่าเรื่องชื่อไม่จำเป็นต้องยาวนักหรือถ้าเป็นชื่อชาวต่างชาตินะครับบริษัทของเรานะครับก็มีชื่อไทยกำกับด้วยจะช่วยให้ธุรกิจดีกว่าผมเคยไปเจอครับร้านบางร้านนะรับของจากสินค้าต่างๆชาติมาขายก็เป็นภาษาอังกฤษหมดแต่คนเข้าน้อยไหมน้อยครับ น้อยฮะลองไปดูนะฮะแต่บริษัทใหญ่ๆเห็นไหมที่ มันจะเป็นห้างอะไรก็ตามทีเห็นไหมเขาจะมีชื่อภาษาไทยกำกับอยู่เสมอคนจะเข้าไปนี่คือห้างนั้นห้างนี้เขาจะบอกหมดเลยครับหรือบริษัทนั้นบริษัทนี้หลายคนเนี่ยพอไปอยู่ร้านสักร้านหนึ่งเฮ้ยมันดูเท่ดีภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยภาษาไทยไม่มีแล้วขายอะไรก็ไม่บอกเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยมันเท่ต้องต้องต้องกลุ่มนึงซื้อจริงๆแล้วคุณสามารถเพิ่มมูลค่าได้อย่าดูถูกคนที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับเขาก็มีเงินพอที่ซื้อท่านได้เหมือนกันอันนี้จำไว้นะครับทุกคนครับเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยอย่าแบ่งชั้นวรรณะนะครับอย่าแบ่งชั้นวรรณะนะครับค้าขายไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าห้ามคนจนเข้าห้าม คนจนเข้าอย่างนี้ไม่ได้เขาไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะจริงไหมล่ะครับฉะนั้นอักษรเหมือนกันต้องมีอย่านะครับอย่าไปแบ่งชั้นวรรณะกันนะครับว่าเราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้นไอ้โง่ไอ้นี่อ่านหนังสือกินไม่ออกก็ไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องมาวุ่นอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ขอย้ำนะครับเอาแล้วนะครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์หรือสินแสริชาเซียทุกคนครับผมเนี่ยมีช่วงไลฟ์สดนะครับมีช่วงไลฟ์สดนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์โรจน์หรือ S I N S A E สี่สองแปดเก้า ก็จะเจอนะฮะจะเจอผมในในเว็บไซต์แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ